หลังจากที่เมื่อคืนวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสาวมิ้วกี้ไปรยา คุณแม่สุดแซ่บไลฟ์แฉพฤติกรรมอดีตผู้จัดการส่วนตัวที่โกงเงินไปหลักล้านบาทนะคะ หลอกลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง แล้วยังย้ำว่านี่ไม่ใช่การกระทำผิดครั้งแรก ยอมรับค่ะว่าเสียใจมากที่สุด ไม่คิดว่าคนที่รักและไว้ใจจะทำแบบนี้นะคะ และจะเดินทางไปที่สถานีตำรวจพร้อมกับทนายเพื่อดำเนินคดีเอาเรื่องให้ถึงที่สุด โดยยืนยันนะคะ คนนี้ถือเป็นมิจฉาชีพไปแล้วค่ะ โดยล่าสุดวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวไปรยาผดุงสุขหรือมิ้วกี้ อายุ สามสิบห้า ปี มิสเซ็กซี่ลีโอเกิร์ล สองพันสิบสอง นะคะ แล้วก็ยังคงเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่อง YouTube มิ้วกี้ไปรยา เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจโทกิตินันท์วิเศษนันท์รองสารวัตรสอบสวนสน.คลองตัน เพื่อแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดอดีตผู้จัดการส่วนตัวในข้อหายักยอกทรัพย์ฉ้อโกง ลักทรัพย์นายจ้าง ปลอมแปลงเอกสาร หลังตรวจสอบพบว่าถูกโกงเงินไปจำนวน สอง ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม โดยสาวมิ้วกี้เปิดเผยว่าได้มาแจ้งความอดีตผู้จัดการส่วนตัวคนเก่าที่เคยร่วมงานกันมา สี่ ปี ชื่อนามแฝงที่รู้จักกันในนามเอลี่ค่ะ มีหน้าที่ดูแลตารางงานจัดคิวการทำงาน และอื่นๆที่มอบหมายให้ ต่อมาระยะหลังค่ะรู้สึกงานน้อยลงไป เงินรายได้จากงานหายไปประมาณ สองถึงสาม เดือน โดยในเดือนล่าสุดนะคะ เงินหายไปประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท แต่ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องฉ้อโกงต่อมานะคะก็รู้สึกว่าถูกลูกค้า complain บ่อยเกี่ยวกับคำพูดของผู้จัดการคนนี้ แต่ก็ไม่ได้เอะใจคิดว่าเขาไม่ได้ตามงานและไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่จนกระทั่งทราบจากพี่แมนการินนะคะ ส่งข้อความมาขอคุยงานโดยตรงกับตนเองนะคะ เพราะคุยกับผู้จัดการส่วนตัวได้ค่อนข้างยาก ซึ่งมีคนพูดถึงการทำงานที่ผิดพลาดของผู้จัดการคนนี้หลายครั้ง ซึ่งพอถามเขาก็ตอบว่าแก้ไขแล้วนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้น้องใหม่มาช่วยงานแทนจนวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาได้แจ้งเปลี่ยนระบบการรับงานใหม่มารับงานเอง และทราบเรื่องจากลูกค้าแจ้งว่ามีการโอนเงินให้กับผู้จัดการ โดยเป็นบัญชีส่วนตัวชื่อของผู้จัดการ ซึ่งปกติจะต้องเป็นชื่อบริษัทหรือชื่อของมิ้วกี้เท่านั้นค่ะ ที่เจอกรณีแรกนะคะ ก็คือลูกค้าต้องจ่ายเงินที่เหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ผู้จัดการคนเก่าเนี่ยบอกว่าลูกค้าโอนเข้าบัญชีมาส่วนตัวลดให้เหลือ ห้าหมื่น รวมถึงบริษัทแบรนด์ดังที่จะให้โทรศัพท์มาแต่ผู้จัดการคนเก่าก็เอาไปค่ะ เบื้องต้นทราบว่าเสียหายไปประมาณ สอง ล้านบาทไม่ต่ำกว่า สิบ งานนะคะ แต่สิ่งที่ต้องเสียใจมากกว่าเสียเงินก็คือเสียชื่อเสียงที่สร้างมา และการเลี้ยงดูผู้จัดการคนเก่าเหมือนครอบครัวนั่นเองค่ะ
เรามาพัง ที่มันไม่ใช่จากตัวเราอะมันเป็นจากสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบเลือดเย็นมากๆเลย คือที่บอกว่าเลือดเย็นเพราะว่าเราเจอกันทุกวัน เราคุยกันทุกวัน เขาเข้ามาน้องมิ้วกี้อย่างงู้นอย่างนี้ทุกวันหัวเราะ ไปเที่ยวกันกินข้าวด้วยกันทุกวันแบบมิ้วกี้แค่แบบไม่เข้าใจว่าเขาทำได้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า หลายๆเอเจนซี่หลายๆลูกค้าเข้าใจเราผิดไปหมดแล้วว่าอ๋อมิ้วกี้เรื่องมากมิ้วกี้รับงานมาหนึ่งสองสามไม่ทำตอนนี้ก็พยายามเร่งเคลียร์อะไรที่เคลียร์ให้ได้มิ้วกี้ก็จะจะจะช่วยให้ถึงที่สุดนะคะเพราะมิ้วกี้เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อยากให้เข้าใจมิ้วกี้เหมือนกันว่ามิ้วกี้ก็คือเหยื่อเหมือนกันที่โดนเอาชื่อไปแอบอ้างซึ่งไม่ใช่จำนวนน้อยอะค่ะมันเยอะมากๆเลย
สาวมิ้วกี้เธอก็ยืนยันนะคะว่าทำงานเต็มที่มาโดยตลอดอยากขอโทษสปอนเซอร์รวมถึงผู้สนับสนุนและขอบคุณที่ให้กำลังใจตนเองนะคะขอย้ำอีกครั้งว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดโดยรู้สึกเสียใจนอนไม่ค่อยหลับมาตั้งแต่เกิดเรื่องดังกล่าวค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจได้รับเรื่องไว้ก่อนจะนัดมาสอบปากคำหลังช่วงสงกรานต์เนื่องจากผู้เสียหายขอกลับไปรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนากว่านี้จากนั้นจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ